แย่งทุนฉัน โดนฉันสาปแช่ง เรียนจบขอให้แกไม่ได้ดี แล้วตอนนี้ดูสิ แกเป็นคนสวน <laughs>
เครื่องตัดหญ้ามันเสีย ผมถึงต้องมาล้างสระว่ายน้ำนี่ยังไงล่ะครับ
แกก็ใช้ปากกัดหญ้าสิ แล้วแกก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แล้วแกก็กลืน
ไร้สาระไม่เลิก ทั้งคู่เลย
คุณแม่คะเพราะว่าเราค่ะ
ไอ้เสริฐไปกินหญ้า
เฮ้ย ไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกให้ไปยกกระเป๋า ยังมายืนหูทวนลมอีก
ตาเดียว ทำไมมันยังไม่มาอีกลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่ ลุง หูหนวกเหรอ หรือจะให้ผมแค่หูให้ เอาเฮ้ย ไปยกกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้ เร็ว
โทษโทษนะคะ มีอะไรกันเหรอคะ
ผมให้ลุงเขายกกระเป๋าให้ แต่เขาไม่ยอมไป แถมยังทำท่ากวนผมอีก
อ๋อ ลุงเขาไม่ได้กวนหรอกค่ะ ลุงเขาหูหนวก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของลุงด้วย ที่จะต้องมายกกระเป๋าให้ลูกค้าค่ะ
แต่ฉันสั่งมันก็ต้องทำ พวกเหลือบลิ้นไหล แมงมอดเม็ดงา เป็นภาระของรีสอร์ทแท้ๆ ฉันจะไล่ไปให้หมด
โทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงมีสิทธิ์มาไล่คนของฉัน
หน่อย กล้าพูดนะหล่อน ว่าคนของฉัน ฉันนี่แหละเจ้าของรีสอร์ท
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คุณจิรายุขายรีสอร์ทให้คุณเหรอคะ
ตอนนี้ยัง แต่น้องสาวฉันเป็นแฟนกับคุณจิรายุ ไม่นาน พวกเราก็จะเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไปยกกระเป๋าเดี๋ยวนี้
ลุง เดี๋ยวลุงไปยกกระเป๋าที่รถ เอาไปไว้ที่ห้องนอนนะ เดี๋ยวหนูไปช่วยจ้ะ
ตาเดียว
ครับคุณแม่
ไปดูสิ เดี๋ยวมันจะขโมยของ เดี๋ยวแม่จะไปเดินดูสวนไผ่ตรงนี้หน่อย
ครับ
พี่มิว
หืม
รักบีมไหม
รักสิ ถามทำไมเหรอบีม
ถ้าเราแต่งงานกันยกรีสอร์ทนี้ให้บีมได้ไหมบีมอยากมีรีสอร์ทเป็นของตัวเอง
รอให้ถึงเวลานั้นก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน
ก็ได้ งั้นตอนนี้ฝากงานให้พี่เดียวหน่อยได้ไหม พี่ชายของบีมตกงาน เป็นผู้จัดการรีสอร์ทก็ได้
อืม ตอนนี้รีสอร์ทมีคุณลูกหมูเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว
ก็ไล่มันออกไปสิแล้วเอาพี่ชายบีมมาเป็นผู้จัดการแทน นะพี่มิวนะ นะนะพี่มิวนะ
อ๋อขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ผมขอโทษอีกครั้งครับ พี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชจริงๆด้วยไอ้เสิร์ชไอ้เด็กทุนมหาลัย นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นคนสวนคนตัดหญ้าที่รีสอร์ทนี้
ใช่ครับ ผมว่างก็เลยมารับจ้างตัดหญ้านะครับพี่จุ๋ม
โอ้ยเป็นยังไงล่ะแย่งทุนฉันโดนฉันสาปแช่งเรียนจบขอให้แกไม่ได้ดีแล้วตอนนี้ดูสิแกเป็นคนสวน
พี่จุ๋มครับ มันไม่เกี่ยวกับการสาปแช่งหรอกนะครับ ผมเต็มใจทำเอง ใครๆก็ทำกัน มันเป็นอาชีพที่สุจริต
อ๋อเหรอไหนลองทำท่าบึ้นบึ้นสิฉันจะขอถ่ายรูปหน่อย เอาสิเสิร์ชยืนให้เท่ๆหน่อยเพื่อนๆในกลุ่มเขาจะได้กันเลี้ยวกิ่วกิ้ว <laughs> เร็วๆมาแล้วมาเร็วมอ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  เฮ้ยเสิร์ชมาเร็วเกินไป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  ไปพี่ช่วยแม่ด้วย
คนอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี นิสัยก็ไม่เปลี่ยน
ไปค่ะคุณแม่ ไม่รู้ว่าน้ำเย็นหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเย็นแหละลูกกำลังสบาย ไอ้เสิร์ช
อ้าว พี่จุ๋ม
ไปที่อื่นก่อนฉันกับลูกสาวจะมาเล่นน้ำ
ไม่ได้หรอกครับพี่จุ๋ม ผมยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย
หืมแกก็ไปตัดยงตัดหญ้าทำอย่างอื่นก่อนสิ
ก็ไม่ได้อยู่หรอกครับพี่จุ๋ม
ทำไมไม่ได้
เครื่องตัดหญ้ามันเสีย ผมถึงต้องมาล้างสระว่ายน้ำนี่ยังไงล่ะครับ
หืมเครื่องมันเสียแกก็ใช้ปากกัดหญ้าสิไม่เห็นจะยากเลย แล้วแกก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแกก็กลืน ของโปรดคนสวนอย่างแกไม่ใช่เหรอ <laughs>
ไร้สาระไม่เลิกทั้งคู่เลย
คุณแม่คะเขาว่าเราค่ะ
ไอ้เสริฐไปกินหญ้า
พี่จุ๋มก็ลองพาลูกพี่จุ๋มกินให้ผมดูก่อนสิครับ
อืมย้อนฉันเหรอ หมั่นไส้นะ
อุ้ยลุงไหนบอกว่าน้ำยังเล่นไม่ได้ไงทำไมชิงเล่นซะก่อนล่ะ
คุณแม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูกไอ้เสริฐมันอยากเล่นน้ำแม่ก็เลยส่งเคราะห์ให้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
เป็นหรือเปล่าครับคุณพ่อ
อะไรนะ
คุณคุณพ่อ
ท่านประธาน
ทำกับคุณพ่อผมขนาดนี้พวกคุณออกไปจากรีสอร์ทผมเดี๋ยวนี้
ลูกมิวใจเย็นๆนะพ่อเสริฐใจเย็นๆนะ
พี่มิวพี่มิวไม่รักบีมแล้วเหรอ
เออแล้วงานผมล่ะครับ
ออกไปเดี๋ยวนี้หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุกและทำร้ายคุณพ่อผม
ไม่นะไม่แต่เดี๋ยวยังไม่ได้ออกไปลูกไปไปไป
สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมและสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย